เนาะ
มาหันตั้งแปดตั้งแปดเจ็ดตั้งเก้าตั้งศูนย์เก้า
แม่นมันมีอยู่แล้ว
โดนทั้งบนทั้งล่างไงเนาะ
เป็นจังไหนมันก็มี
สูตรแรกแหกมานเลย
เอาเขียนเขียนเขียน
อ่ะปล่อยอยู่ใส่
เขียนเขียน
ปล่อยใส่กระถือก
ฮะ
ปล่อยใส่กระถือก
ปล่อยอยู่ใส่ก็ถือ
ว่าจำเป็นต้องไปใส่กระถือกนั่งอยู่ใส่กระถือก
เขาจะถืออ่ะ
เออก็ไม่ถือแค่สูตรเข่าดิ
ทุบทำเนี่ย
สูตรว่าเข่าเห็นไหมก็บ่ถือคือความฝันเลยล่ะ
เนาะ
ทุบทำว่ามันนี่
บ่ให้ทุบแล้วเนาะมันบ่ทันมั่นใจเลยทุบก็ได้ บ่มีคนดังออกมาว่าตัวนั้นดับตัวนี้บ่ดับก็ได้เว้ยเฮาสิได้ทุบหำกันเลยนะ เอาจังได๋มาตัวไหนดังเอาดับอ่ะมีตัวไหนแน่ว่าดังๆอ่ะ
บ่ฮู้ละอ่ะโอเค
เป็นตามีบ่
อ่ะขอ
เป็นตาข่อยปานนั้นบ่
สวัสดี พ่อไสวคร
สวัสัดีคร
บสวัสดี
แม่นบ่เป็นตาข่อย
ับ
ครับ
ปานนั้นบ่เจ้าอ่ะเจ้า
สวัสดีค่ะพ่อ
เออ
ได้เลขดับมาบ่ได้เลขเด่นมาบ่ตัวเด่นๆน่ะ
ฮะ
ยังครับยังครับ
ตัวไหนเด่นน่ะก็สิดับให้
มีแล้วมีแล้วเบิ่งจะส้นกันบ่นี่
เออ
ดับมันชนตัวใด
มีแล้ว ได้มาจากอาจารย์เม็ดเดียวคือกัน
นี่เอา
แมน
เจ้ากันว่ามันดับว่ามันเด่นก็สิดับให้ก็สิทุบหำไว้หมดแล้วอันนี้บ่มีตัวที่มาแข่งขันกันได้บ่ได้เนาะ
อันน่ะต้องหาตัวแข่งกันเตะ
ครับ
ต้องหาของแข่งแข่งขันกันเลย
เพิ่นก็มั่นใจของเพิ่นคือล้านเปอร์เซ็นต์ไหน
เออ
งวดเพิ่นนึงเพิ่นก็ว่าเก้าล้านเปอร์เซ็นต์เลย
เออ
เออ
อ่างวดนี้เพิ่นก็มาแล้วนะครับ
คือกันว่าสิ
ครับผม
ผมสิให้บนล่างเด้องวดนี้เด้อผมบ่ให้เป็นบนล่างเด้
นะ
ล่างเป็นล่างบนเป็นบนเพราะว่ามันมันดับเขาของเบิดดอก
ครับ
วันนี้ให้ไปเลยนะบนเป็นบน
ให้เป็น ล่างเป็นล่าง
ล่างเป็นล่าง
แม่น
เอา
แยกบนแยกล่าง
จาน บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะ
บ่บ่ให้แบบเก่าเนาะมัน มันบ่แม่นให้แบบเก่าเด้มันดับเบิดมันเลยเฮ็ดบ่ได้นะ เข้าใจเนาะ
ครับ
มันดับล่างสินะ
เอาเลขหลักตัวไหนแน่ครับเลขหลัก
ไม่ไก่เพียงให้ไก่เพียงมันสิเว้ากันบ่ฮู้เรื่อง
ฟังที่อะไรอยู่
<laughs>
ได้ยินอยู่
นี่สิ
นี่
เอามา
ให้คุณพี่แกเขียน
อ่า
เลขห้าเจ็ดเก้าเนาะ
ให้คุณพี่แกเขียน
ฮะ
ห้าเจ็ดเก้า
ให้คุณพี่แกเขียน
ห้า
ห้าเจ็ดเก้า
ห้า
ห้าเจ็ดเก้าเลขเลขหลัก
ก็เสร็จแล้ว
ห้าเจ็ดเก้า
เลขวิ่งกันนะห้าเจ็ดเก้า
เอา
โอ้
มา
บนคือบนนะ
อ๋อเลขเลขวิ่งมันบ่เนี่ยพ่อ
เลขวิ่ง
ห้าเจ็ดเก้าเนี่ยสามตัว
มันมันมันสิมาบนล่างอย่างละบนล่างอย่างละตัวสินะ
เออเป็นเลขวิ่ง
อ๋อจ้ะ
ที่ว่าให้สู่ฟัง
จ้ะ
มันเข้ามาสี่งวดแล้วแบบเนี้ย ตัดตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็บ่ได้ ว่าเถาะคิด
ตัดพี่เสียดายน้อง
แม่น
ห้าเจ็ดเก้าวิ่งห้าเจ็ดเก้า
นะ
แม่
มันวิ่งหาเจ็ดเก้าตัวตัวเด่นมันน่ะ
ตัวเด่น
ตัวเด่นตัวไหน
ห้าเจ็ดเก้า
ตัวเด่นตัวหลัก
เด่นเก้าเนาะ
ว้าว
เด่นเก้า
เอา งวดเนี่ย
วงกลม
เก้าบนอย่างเดียวเด้อเอามา
อืม เมื่อหันล่าง
เออว่าล่าง
ล่างแปดตัวเดียว
เออ
จับคู่ให้แปดเจ็ด
เก้านี่ให้บนตัวเดียวใช่ไหม
ให้บน
บนตัวเดียว
วิ่งบนเนาะ เขียนเลยบนบนเก้า
บนเก้า เดี๋ยวนะครับ
เอาเขียนไป
เขียนเรียบร้อยแล้ว
เอา
จับคู่งวดนี้มิ
จับคู่
จับคู่
เก้าสี่
อ่า
จับคู่เก้าสี่
หลายตัวเนี่ยเก้าสามโอ้เก้าเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเนาะ
เก้าสี่
เอาสี่
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าหก ตัวกันคือเก้าเก้าเนาะ
มีเบิ้ลมีเบิ้ล
เมเบิร์นไม่แน่
เก้าหก
เก้าหก
คืออยู่สัญจรพ่อ
เก้าเก้า
เก้าเก้า
ตัวกันคือเก้าเก้า
กันเก้าเก้าบอก
แมน ตัวกันไหม
ตัวกันกันเก้าเก้า มีหอดกันน้องวันนี้
เอาบ่แน่เร็ว
เออมาแน่แล้ว
มันติดเก่ามาเรื่องว่าหกเจ็ดแปดสูตรบนเก่า
ติดเก้า อ่า
อันนี้อันนี้หยังบนบอก
นี่บน
บนอย่างเดียวเด้อ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
มันจะไปซื้อล่างก็เดี๋ยวจะสิมัก
อืม
เอาสามตัว
อ่า
เจ็ดเก้าหกสามเก้าหกไปจัดไป
นี
ให้สอง่ชุด
จัดไป
เจ็ดเก้าหกสามเก้าหก
เออเอา
อ่า
มันจะเป็นแบบไหน
เป็นแบบ
เก้าหกสามเก้าหก
เจ็ดเก้าหกสามเก้าหก
เลขเก้าแล้วเนาะ
เลขล่างที่ให้แค่สองชุดเลขเลขเจ้าของละ
อ่า อืม
เลขดับเจ้าของมา เลยว่า แต่มักอยู่แต่เป็นต่ำ
ครับ
ถูกเก็บตัวใดได้ไหม
เสียวว่าเอา
นี่
แต่ว่าทุน
อ่า ล่าง
ว่า
ลากตัวใดล่ะ
ล่างวิ่งเจ็ดครับตัวเดียว
ล่างวิ่งเจ็ด
ก็ได้ยิ่งหาแล้วมันเป็นตัวเป็นส้นดับ
ล่างวิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ดตัวเดียวล่าง
เอ่อว่าจะเป็นส้นมันส้นดับมันส้นดับไง
อืม
มันส้นดับหาของอ่ะแต่หามันออกอีกทีก็เสียใจน้ำเด้อพี่น้อง
อ่า
ที่หาไปส้นดับเจ้าของ
อ่าส่วนนับ
ส้นดับก็หาเจ็ดก็ได้ว่าบนเรื่องมันน่ะ
ครับ
มาทอหาหนึ่งก็ได้
อ้าวสอง
มันเป็นส้นดับ
สองตัวล่างมี
จับ
สองตัวล่างมีหนึ่งเจ็ดเนาะ
โอ้ยตัวเก่าดีเนาะหนึ่งเจ็ด
เออสองเจ็ด
สองเจ็ด
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
หนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ด
เออ เออจะ
สองตัวสามี
ว่ากลัวกันหน่อยเจ็ดหกเนาะ
ตัวกันเจ็ดหก
เจ็ดหกแต่นี่ได้เนาะมันบ่บ่หลายเนาะทำนี่เนาะหลายบ่
บ่หลายดอกจ้ะ
บ่หลายเพราะว่ามันแยกบนล่างครับ
อืม
บ่เนาะจะซื้อบนรางบ่ได้นะ
อืม
ถ้าเนาะจะขาเดียวเก้าอย่างเดียวเอาขาเดียวนี่เก้าอย่างเดียวเลย บ่มีทุบหำลงมาเด้อ
ฮะ
บ่มีทุบหำลง
ทุบหอมเลย
บ่มีทุบหำแล้วเก้าตัวเดียวเดี๋ยวว่าธรรมดาเด้อ
อ๋อ
เก้าตัวนี้ว่าธรรมดาเด้อเก้าตัวนี้เด้อ
เก้าตัวนี้ว่าธรรมดา
แม่น
เอามีเก้าทุกหามีคือเก้าเด้
เอ้ยมีเก่าเก่ามัน
อ๋อ
อาจจะซื้อรางมันมัน
เอาตรวจเบิ้ง
แต่ว่ากันพวกเพิ่นมักกัน
ตรวจเบิ้งตรวจเบิ้ง
มักกับมักตัวเนี้ยมักกันมักหกเก้าหกเก้าซื้อได้กลับได้ได้กลับได้ตัวเดียว
จ้ะได้แค่
หกเก้า
จ้ะได้แค่หกเก้า
เออเดี๋ยวก็เลยบ่อยากบ่บ่กลับให้
จ้ะ
ไอ้พี่ เอฟ ซี บ่กลับเองมันคือหลายตัวบ่กันแม่นกันแม่นบ่เดี๋ยวขาตัวเดียวก็โลเลยเก้าอย่างเดียว
ครับ เก่าอย่างเดียว
ไปซื้อบนรางอะนะ แต่ว่าบัดกัน มันไปดับ
อ่ะตั้งอ่า
เอาเลยเนาะ
เอาโอเค
เอาเอา
เช็คแล้วคือเรียบร้อย
มาเช็คดีแล้ว
ถูกต้อง
อ่า
เช็คดีแล้ว
แมน
เรียบร้อยแล้ว บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะ
เดี๋ยวก็ แมน
บอกไปแล้วไม่ต้องอธิบายหลายรอบ
อืม
เอ
แคปดูเอาแคปดูเอา
แคปดูเอาแคปดูเอา
แต่เกียรหกเป็นเลขดับแต่ที่แต่แต่พี่น้องจะซื้อ
อ่ะ
ห้าบาทห้าหกบาท
เจ็ดหกเจ็ดหกเป็นเลขดับแต่ก็จับเอาไว้ให้เป็นตัวกัน
แมน แมนแมน บวกกันไว้
นะแต่ว่าตัวเน้นเน้นของล่าง
คือหนึ่งเจ็ด
คือหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดตัวเด่นนะ
ตัวเด่นคือ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดโอ้ หนึ่งเจ็ดตัวเด่นนะครับตัวเด่นล่างเนาะหนึ่งเจ็ด
ตัวเด่นมากที่สุดเลยมาก รองมันสองเจ็ดเนาะ
เด่นบนอะไรอ่ะพ่อผมลืมถามเนี่ย
เก้าหกครับผม
เก้าหกเนาะโอ
ไม่ได้วง้เนาะไม่ได้วงให้
ไม่ได้วงให้นะแต่ว่าบอกไปแล้วนะคงจะ
เก้าหก
อ่า
ได้ยินนะ
แต่ว่ากลับด้วยเด้อเก้าหกกับหกเก้า
อ่าเก้าหกหกเก้าตัวเด่น
แมนเพราะว่าไม่ได้กลับตัวเดียวนะสูตรไม่ได้กลับตัวเดียวเหมือนว่าต้องกลับ
เด่นบนคือเก้าหก เด่นล่างคือหนึ่งเจ็ดเนาะนะครับอ่านะครับวันนี้ขอบคุณพ่อไสวนะครับอย่า
แมนแมน
การการ
ลืมเด้อ
อืม
มีการเก้าเก้านะครับ
ตัวกันเก้าเก้า
โอเค
เอออันนั้นอันนั้นเขาหูอยู่ดิเบิ่งแล้วเขาเบิ่ง
อืม
แล้วแต่สิมักไปเลย
หูตัวอ่ะแต่แต่คนสิมัก
ครับ
เออแล้วสิมักแต่ว่ามีบ่มี
อ่า
ครับ
กันสูตรเดินนี่
โอเค อ่ะ
งวด
พ่อหัน
ลง
ที่ห้าเนาะเอางวด
พ่อหันมาทางนี้นะจ๊ะ
งวดที่ห้าเด้อ
พ่อหันพ่อยกแล้วพ่อหันมาทางนี้ให้นะจ๊ะ
งวด งวดที่ห้า
งวดที่ห้าเด้อ
งวดที่ห้า
จะเข้าบนล่างอีกบ่
อ่า
งวดที่ห้า
ถ้าเข้าบนล่างนี่แม่นชัว
จ้ะงวดที่ห้า
แม่น
หนึ่งสี่ห้า
อ่ะ
สามงวดที่ผ่านมาไม่ได้ให้มาให้งวดที่สี่
อืม
งวดเมื่อหันน่ะ
นั่น นั่น
ว่าทดลองสูตรด่วนบ่
แปดเจ็ด ลองทดลองสูตรเบิ่งว่ามันจะเข้าตัวนึง
คือรู้แล้วว่ามันเข้ามาแล้วสามงวดทีนี้งวดที่สี่แล้วเพิ่งปล่อย
เออ
อ่านี่อันนี้เป็นงวดที่ห้า
ตัวที่ห้าแล้วมันจะเข้าแบบเก่าบ่
งวดที่ จะเข้าอีกไหม
เข้าแบบเก่านี่ก็เป๊ะ
อ่า
แสดงว่า ชุดนี้เริ่มมาแล้วเนาะ
แมนแมน
มาแล้วมาแล้วอ่ะมาติดตามกัน
ปกติมันเข้าตั้งต้นปีแล้วถ้าว่าท่านนี่
ก็ลง
ว่าว่าได้สังเกต
ครับ
ไม่สังเกต
อืม
มาสังเกตงวดเมื่อหันแล้วเนี่ย
ครับ
ไปนอนชิดตันเยอะอกอ่ะ
ครับ
มาเหมือนได้น่ะ
ครับ
อืม
สองเกตก็มาสามตัวเลย
ครับ
อืม
โอ้ โอ้ย บอกเป็นไปหลายเนาะแต่
อืม
จ้ะ
สูตรนี่มันจะเดินตัวบ่
จ้ะ
อืม
ตัวนี้
อ่า
ต่อต่อ
ก็เดินตัวแม่ตัวนี้แน่นอน
จ้ะ
สูตรสูตรนี้พ่อเข้าตั้งแต่แปดแปด
อ่า
สองเจ็ดบอก
บ่แล้วเขาถ้าสองเกตมาตั้ง
สองเจ็ด
มาตั้งสองเกต
สองเจ็ดกับแปดแปดแล้วก็มาแปดแล้วก็มาแปดเจ็ด
อ่า สองเจ็ด
ไม่ตัวหนึ่งสามสองคุณอ่ะถ้าว่าก้อนนั่นดี
ครับ
ก้อนก้อนแปดก้อน ก้อนก้อนสองเกตอีก
ครับ
ถือถือมา
ครับ
งวดหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าพอได้เบิ้งนี่ ว่าเถอะ
ครับผม
ไม่สังเกต
ครับ
เฮ็ดไปซื่อๆบ่ได้
อืม
อ่ะโอเคครับผมอ่ะขอบคุณพ่อไสว
เบิ้ง
มากๆครับที่ให้แนวทางครับ
จ้ะ
ครับ
ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ค่ะขอบคุ
สวัสดี
ับ
ณ
ครับ
ถูกดีเด้อที่ทุกคน
ค่ะ